เบรกที่แล้วเครียดๆไปเบรกนี้ไม่รู้จะเครียดกว่าเดิมหรือเปล่า นะ <laughs> ครับด้วยพื้นที่ของชัยนาทเวลานี้ในตารางคะแนนมันอยู่โซนสีแดงนะครับ 6นัดสุดท้าย
ใช่
พี่รุธมองยังไง
6นัดสุดท้ายนะครับเราจะเจอไล่ตั้งแต่ไปเยือนโอสถไปเยือนอาร์มี่ กลับมารับมือเมืองทองนะครับไปเยือนราชบุรี
รับเมืองทอง ใช่
กลับมารับมือ BC เทโรแล้วก็นัดสุดท้ายไปเยือนบางกอกกลาส
BG ฮะ
ครับก็เรียนตรงๆเลยว่า6แมตช์นี้เป็น6แมตช์ที่ ยากที่สุดแล้วก็ต้องสู้แบบเต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็ถือว่า6แมตช์นี้สำคัญที่สุดระหว่างฤดูกาลเลยก็คือเป็นแมตช์ชี้เป็นชี้ตายนะครับแมตช์หนีตายทั้ง6แมตช์
อ่า
ก็ได้บอกนักเตะไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือตั้งแต่6นัดเนี้ยนะครับต้อง เต็มที่ทุกนัด เต็มที่ขนาดที่ว่าไม่ใช่ 100% ต้อง 200% ต้อง 2 เท่าต้อง2เท่าเพื่อจะให้ได้แต้มเข้ามานะครับให้ได้มากที่สุด
ครับ มากกว่าทีมอื่นๆด้วย ถึงสถานการณ์ตอนนี้เฮียรุธมั่นใจไหมว่าชัยนาท ลีกสูงสุดมันคู่ควรกับชัยนาท
ถ้าเรามองแค่ครึ่งเลขหลังนะครับเลข2เนี่ยโอเคเราถีบตัวเองขึ้นมามากขึ้นนะครับตัวผลงานเราก็ดีขึ้นแต่อย่าลืมว่ามันเวลาผลงานต้องดูทั้งเลขนะครับความรับผิดชอบก็คือต้องทั้งตั้งแต่แมตช์แรกขึ้นมา
อ่า
ถามว่ายังมั่นใจไหมตอนนี้มันเหลือแมตช์อยู่น้อยมากแล้วเราก็โชคร้ายที่เรามีเกมเหย้าอยู่แค่2แมตช์
เออ
นะครับซึ่งอาจจะเสียเปรียบทีมอื่นหน่อยนึงนะครับก็ต้องทำหน้าที่หนักนะครับถามว่ามั่นใจไหมยัง 50-50 นะครับยัง 50-50 ยังต้อง ทุ่มเทนะครับเพราะอย่างที่บอกฟุตบอลมันมีปัจจัยเยอะนะครับเราคงจะต้องทุ่มเทแล้วก็ให้รายละเอียดกับทุกๆแมตช์เลย
ครับ พี่รุธวางโครงสร้างในปีถัดไปยังไงบ้างชัยนาทจะต้องปรับยังไงตบตรงไหนให้มันเข้าที่เข้าทาง
ครับอย่างที่เคยเห็นนะครับว่าชัยนาทเนี่ยเคยมีแปลกๆที่บอกว่าเฮ้ยเปิดรับคัดตัวเด็กนะครับถามว่าเราทำเหมือนดิวิชั่น2ไหมจริงๆครับผมก็เรียนว่าอาจจะใช่แต่ไม่ได้เหมือนกันนักนะครับเราเปิดโอกาสให้นักเตะเด็กๆเยาวชนเนี่ยเข้ามาเพื่อจะเข้ามาคัดตัวเนี่ยผมยังคิดว่าถ้าผมมีเพชรขึ้นมาผมอาจจะได้เพชรถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผม
อ่าใช่
ในอนาคตเนี่ยผมตั้งใจจะมีโครงสร้างของเด็กเยาวชนนะครับหรือแม้กระทั่ง กลุ่มเนี้ยที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยที่เขาจริงๆเนี่ยเมืองไทยตอนนี้พื้นฐานเด็กเยาวชนเนี่ย basic
อ่า
ดีกว่าเมื่อก่อนด้วยการวิ่ง
ใช่
speed ความเร็วการ pass บอลต่างๆเนี่ยเทคนิคดี basic ดีนะครับแล้วถ้าเอามาเป็นองค์ประกอบนี้มาเข้าเนี่ยเพราะว่าพัฒนาฟุตบอลไทยปัจจุบันเนี่ย เร็วขึ้นกว่าปีที่แล้วผมกลับไปดูบอลปีที่แล้วกับปีนี้ต่างกันเยอะมากต่างกันเยอะมากนะครับ speed บอลปีนี้เร็วนะครับเพราะว่าเด็กยุคใหม่ๆเนี่ยมี
อ่า
speed บอลที่ดีมี basic ที่ดีมีร่างกายที่ดี
ครับ
นะครับถ้าเรามีองค์ประกอบสัก 30% เป็นนักเตะวัยรุ่นนะครับมีองค์ประกอบเด็กคนที่มีประสบการณ์ส่วนหนึ่งมีนักเตะต่างชาติ
อืม
ที่ดีเรื่องวันที่เหมาะสมผมมั่นใจว่า ปีหน้าผมทำเลขตัวเดียวได้ถ้ายังอยู่ในไทยลีก
นะไม่ต้องรอนาน
ไม่ต้องรอนานปีหน้าทำเลขตัวเดียว
ขอแค่ปีนี้รอดตกชั้นปีหน้ายกระดับทีมมาอยู่
ปีนี้รอดตกชั้น ปีหน้ายกระดับได้แน่นอนครับเพราะว่าปีนี้เท่าที่เห็นจากเลข2เนี่ย
สบายๆได้แน่นอน
เราทำมาถูกทางแล้วเราทำมาถูกทางแล้วเหลือแต่จับอีกกลุ่มเด็กที่สามารถวิ่งได้ใช้เป็นเหมือนพึ่งงานนะครับเป็นเหมือนคนที่เสริมแรงกระตุ้นเข้าไป
ครับ คือ พูดง่ายๆเฮียรุธก็9
เยอะๆ
เดือนเริ่มที่จะรู้มากขึ้นแล้ว <laughs> ว่าจะต้องทำยังไง
ว่าองค์ประกอบมีเยอะแล้วองค์ประกอบจุดย่อยนี่แหละที่เราจะไปเติมเต็มในปีหน้าปีนี้มันไม่ทันจริงๆ
ครับปีนี้สร้างเซอร์ไพรส์พอสมควรชัยนาทดึงนักเตะระดับ world class ระดับโลกมาได้ไง
ครับฮะก็เรียนตรงๆว่า
ปองโก
ปองโกนะฮะปองโกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ตอนนั้นเลือกอยู่นานนะครับคือตอนช่วงเลข2เนี่ยเรียนตรงๆว่าผมเป็นคนเข้ามาจับ เรื่องของการดูแลนักเตะเองเลือกนักเตะเองเรื่องนักเตะที่เข้ามานี่ก็คัดเลือกทั้งคนไทยด้วยต่างประเทศด้วยต่างประเทศก็เสียใจนะบางครั้งก็ต้องอธิบายกับแฟนบอลว่าทำไมเราต้องเลือกคนใหม่เข้ามาแทนอเล็กซ์แทนเลนัน
อ่า
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มาได้ปองโกนี่ก็กว่าจะคัด อยู่ในข่ายเนี่ยก็เป็น10 คนนะฮะกว่าจะเลือกขึ้นมาแล้วก็ มันก็ยากตรงที่ว่าเจรจากับนักเตะด้วยส่วนปองโกการเจรจาก็ง่ายตรงที่เขาชอบเมืองไทย
อืม
นะครับแล้วก็เขารักที่จะมาความท้าทายที่จะมาอยู่กับชัยนาทเพราะฉะนั้นการพูดคุยมันก็เลยจบลงที่เขาคุยกันถูกคอแล้วก็มาชัยนาทโดยที่
นี่คือไม้เด็ดเลยไหมครับที่ เราได้มาในเลขสอง
ก็ถือว่า
ทำให้สถานการณ์ทีม
ดีขึ้นมากๆเลยฮะก็การที่เขามาเล่นเนี่ยโชคจริงๆอ่ะมาช้าไปนิดนึงด้วยซ้ำไป
เออ
เขามาได้8แมตช์
ใช่
เล่น8แมตช์ยิงไป10ประตูนะครับถือว่า
ไม่ได้เริ่มตั้งแต่เลขสองเลย
late ใช่ถือว่า late ใช่ไม่ได้เริ่มแต่เลข2เลข2เริ่มมาเพิ่งจะ 3-4 แมตช์แล้วเขาถึงจะมาถ้าเริ่มในแต่ต้นนี่ป่านนี้อาจจะคะแนนลอยขึ้นมาแล้วก็ได้
ใช่ อืม
นะครับ8แมตช์ยิงไป10ประตูนี่ผมว่าสถิตินี้ไม่ เรียกว่าระดับดาวซัลโวด้วยถ้าเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ครับ
ก็จริงๆปงโกเข้ามายกระดับทีมนะครับในเรื่องของความเป็นมืออาชีพในเรื่องของความกระหายได้ชัยชนะเรื่องของเทคนิคบอลสมัยใหม่ซึ่งก็ถ่ายทอดนะครับเขาไม่ได้เป็นสตาร์ที่
อ่า
เรียกว่ามอง อยู่ข้างบนนะครับเขาลงมาอยู่กับทีมนะครับอยู่กับเพื่
ก็อยู่กับเพื่อนได้สบาย
อนฝูงแนะนำกันไม่เคยมี
ไม่เคยแยกตัวประมาณว่า
มีแต่ตบมือให้เพื่อนสร้างขวัญกำลังใจสร้างเทคนิคใหม่ๆให้กับทีมก็จะเห็นว่าชัยนาทมีกลยุทธ์มีเทคนิคใหม่ๆหรือแม้กระทั่งรูปแบบการเล่นที่ดูน่าดูมากขึ้น
นะครับโอ้โหวันนี้ได้ข้อคิดเยอะนะในกับการจากธุรกิจมาทำฟุตบอล
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าเครียดกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ 6นัดสุดท้ายนะฮะกับฟุตบอลที่ใกล้จะปิดฤดูกาลนะครับอยากให้เฮียรุธฝากอะไรถึงแฟนบอลชัยนาท
เครียดกว่าเดิม ครับ
กับการทำงาน6นัดสุดท้ายหน่อย
ครับก็6นัดสุดท้ายนะครับ อยากจะเรียนกับแฟนบอลนะครับว่าเป็น6นัดสุดท้ายที่วิกฤตมากวิกฤตขนาดที่ว่าเป็นเรื่องของการชี้เป็นชี้ตายนะครับเรา เราอยากอยู่ในไทยลีกแล้วเราก็หวังว่าเราจะอยู่ในไทยลีกได้ความสามารถเราสามารถอยู่ในไทยลีกได้ฮะเพียงแต่ สิ่งหนึ่งที่อยากฝาก กับแฟนบอลนะครับว่า ขอ แรงเชียร์แรงใจนะครับศรัทธาที่มีให้กับทีมศรัทธาที่มีให้กับนักเตะนะครับอยากให้ส่งแรงใจแรงเชียร์กันเยอะๆฮะวันไหนที่เล่นในบ้านก็อยากให้มาเยอะๆวันที่แข่งกับเมืองทองนะครับอยากให้มากันเต็มสนามเลยอาจจะพลิกชนะเมืองทองได้3แต้มก็ได้
อ่า
นะครับก็ฝากนะครับว่าผลงานของทีมนะครับ แม้จะ กระท่อนกระแท่นนะครับแต่ถ้ามีแรงใจมีแรงเชียร์เข้ามานะครับผมมั่นใจว่านักเตะจะทุ่มเทชีวิตนะครับทุ่มเทจิตใจมากกว่า 100% อย่างที่ผมบอกนะทุ่มเท 200% ให้ได้นะครับแล้วก็เราสามารถจะทำแต้มให้ได้โดยถ้ามีกำลังใจจากแฟนคลับทุกๆท่านครับก็เรียนนะขอวิงวอนให้มาช่วยกันเชียร์กันเยอะๆครับ
ครับ
ครับ
6นัดสุดท้ายนะครับแฟนบอลคือส่วนสำคัญนะครับที่จะพาชัยนาทอยู่รอดบนลีกสูงสุด
ครับ
แล้วฤดูกาลหน้าเฮียรุธยืนยันนะฮะเลขตัวเดียวชัยนาทไม่ต้องอยู่จุดนี้อีกแล้วไม่ต้องมาหนีตายอีกแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณเฮียรุธมากครับที่มาพูดคุยแล้วก็ได้รู้ทุกเรื่องราวนะครับจากนักธุรกิจมาจับฟุตบอลนะครับแล้วก็การบริหารต่างๆมากมายติดตาม
ใช่ ครับผม
6 นัดให้ดีนะครับสำหรับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับพวกเขาจะได้อยู่ลีกสูงสุดต่อไปหรือไม่แล้วปีหน้านะครับพวกเขาจะก้าวข้ามไปอยู่ในทีมระดับกลางตารางแล้วก็ขึ้นไปสู่หัวตารางได้หรือไม่ครับ